เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง CODEHERO นะครับ อยู่กับผม Neo Big แล้วก็คุณ
CODEHERO
CODEHERO นะครับ วันนี้ครับเราจะมารีวิวอุปกรณ์ IT กันอีกครั้ง ซึ่งอุปกรณ์ IT ที่เราจะรีวิววันนี้ก็คือทันแฮน
ไมโครโฟนเอง
ไมโครโฟนนะครับพอดีผมตั้งใจจะลองเปิดอีกช่องหนึ่งเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอนิเมะแล้วก็พวกเกมการ์ตูนต่างๆนะครับ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งช่องไว้ให้นะครับ โอเค พูดเกินละ เรามาดูกันดีกว่าครับ
อันนี้ยี่ห้ออะไร signo ฮะ
ยี่ห้อ signo ครับ อันนี้ยี่ห้อนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากในห้างนะครับ ซื้อมาในราคา
460 บาท
460 บาทนะครับ เห็นว่าถูกดีก็มีคนรีวิวว่า เอ้ย มันก็พอใช้ได้ใช้ดีเหมือนกัน ผมก็เลยลองซื้อมาใช้
อัน นี้เป็นรุ่นMP-702
MP-702 นะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น
อันนี้ USB 2.0
USB 2.0 นะครับ มีความพิเศษยังไงบ้างกับเจ้าตัวนี้
ตัวนี้มีไฟ RGB นะครับ
ไฟ RGB คืออะไรครับ
ไฟ RGB ก็คือไฟแสงสีข้างตรงตัวฐานของไมโครโฟนนั่นเองสามารถปรับได้ถึงสูงสุดถึง
ครับ ตรงนี้จะ
15 โหมดไฟ
15 โหมดครับ ตรงนี้ก็มีเขียนอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูรอบๆกล่องกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมซื้อมาเล่นๆนะครับ เป็นที่ตั้งเลยหูฟังช่างก่อน ตัวด้านหลังครับก็จะมีบอกสเปคนะครับว่ามีอะไรบ้าง ใช้ไฟเท่าไหร่ มีความยาวน้ำหนักอะไรยังไงเท่าไหร่
สายยาว 1.5 เมตรเนี่ยไฟ
สายยาว 1.5 นะครับ นี่ไฟนะครับ ไฟ RGB ก็จะอย่างนี้ครับ คือสามารถปรับสีไฟได้
แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดไมโครโฟน
ตามสะดวก มาดูข้างในกันเลยนะครับ ตัวข้างในตอนผมว่ามันก็ไม่ได้แพ็คดีอะไรมากนี่มีสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์
e-sport ว่ะ อันนี้อะไรเนี่ย
นี่ประกันนะ
บริษัท
signo
Signal เฮ้ย ใบเคลมมันเนี่ย
ใบประกัน
ใบประกันสินค้า อันนี้คู่มือการใช้งานนะครับ
คู่มือ
โอ้ สั้นเลยไม่มีอะไรแล้ว
เรามาหยิบของแอนมา
ดูของในกันนะครับ เป็นแท่นกล่องไม่มีอะไรแล้ว อุ้ย ติดเทป
ถ้าเป็นสาย USB ก็คงต้องเสียบคอมอย่างเดียว
เป็น USB ครับ เป็นเสียบคอมอย่างเดียวใช้กับมือถือไม่ได้ โอเค ประมาณนี้กับ
เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบเสียงด้วยนะ
ไมค์ ครับนี่ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร
ท้ายคลิป
USB ใช่ไหม
2.0 ไง
2.0 นะครับ ส่วนตัวไมค์หัวจะเป็นตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรฟองน้ำป่ะ
หัวมันก็ น้ำ
มีฟองน้ำครับช่วยในการเก็บเสียงแล้วก็
ฐานก็มีตัวเหมือนกับ
เป็นยางนะครับในการยึดเกาะพื้น
แล้วนี่ก็น่าเป็นที่ปรับโหมดแสงมั้ง
มีปุ่มที่ปัดโหมดนะครับ
เราลองเสียบก่อนไหมเผื่อมีแสงขึ้นมา
มีอันเดียว โอเค ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดมั้ง เดี๋ยวผมลองวัดความสูงดูก่อนนะครับ ความสูงผมวัดเป็นอย่างนี้นะครับจากแนวนี้ เพราะมันเวลาทุกคนใช้ก็คือคงต้องลอยนะครับ ผมวัดจากความสูงแนวนี้เลยแล้วกัน อ๋อวัดแนวนี้ดีกว่าครับ โอเค อยู่ที่ราวๆ9นิ้วได้นะครับ อยู่ที่9นิ้วถ้าเราแบบตั้งมุมนี้เลย แต่ถ้า หักงอยังไงมันก็จะสูงต่างไหมครับ อันนี้ผมแนะนำให้ศึกษาก่อนซื้อนะครับ ทีนี้ถ้าเราลองเสียบปลั๊กดู อันนี้ลองเสียบกับ power bank ก่อนนะครับ ว่ามันจะขึ้นไฟขึ้นสีไหม
มีแสงอยู่นะ
มีแสงนะ มีแสงอ่อนๆมานะทีนี้เราลองปิดไฟดูกันปิดไฟตรงนี้หน่อย จะดูว่ามีไฟไหม โอเคจะเห็นนะครับว่ามันจะเป็นไฟเขาเรียกนะ
RGB ไง
RGB ก็คือเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ
ลองปรับดูดิ
ตรงนี้ปรับยังไงได้บ้าง M
ลองเลื่อนดูดิ
นี่เพราะนี่ไงพอกดตรงปุ่มกลางครับมันก็จะ เปลี่ยนรูปแบบกันเปลี่ยนรูปแบบสี
อ๋ออันนี้คือแบบสีถาวรอะไรเงี้ย
นี่ก็เปลี่ยนรูปแบบได้เรื่อยๆนะครับเมื่อกี้เขาบอกว่ามี
15โหมด15 โหมด
15 โหมดมี15โหมดนะครับก็ ปรับกันไปตามความชอบนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปสีรุ้งกันนะ สีรุ้งอยู่ไหนว่า โอเคมีสีรุ้งส่วนในนี้บวกลบผมคิดว่าน่าจะเป็นความสว่างนะถ้ายิ่งกดมากก็จะยิ่งสว่างมาก
ใช่ใช่
อันนี้ถ้ากดลบนะครับ น่าจะสว่างน้อย
อ่า ต่อไปเรามาดูคุณภาพเสียงกัน
โอเคเดี๋ยวเราจะลองไป
ต่อคอม
ต่อคอมดูนะครับว่ามันต่อคอมแล้วเสียงมันจะเป็นประมาณไหนโอเคลุยกันเลย โอเคครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองรีวิวเสียงไมค์กันดูครับว่าเสียงไมค์เป็นยังไงบ้างโอเคมาเริ่มกันเลย เอาละครับสวัสดีครับแล้วตอนนี้คุณก็อยู่ช่อง CODEHERO นะครับอยู่กับผม Neo Big ครับแล้วก็คุณ CODEHERO นั่นเองวันนี้ครับเราจะมารีวิวไมค์ใหม่ของเรากันนะครับโอเคมาเริ่มกันเลย เอาละครับสวัสดีครับแล้วตอนนี้คุณก็อยู่ช่อง CODEHERO นะครับอยู่กับผม Neo Big ครับแล้วก็คุณ CODEHERO นั่นเองวันนี้ครับเราจะมารีวิวไมค์ใหม่ของเรากันนะครับโอเคมาเริ่มกันเลย โอเคครับก็ครับประมาณนี้ครับกับเจ้าไมค์ตั้งโต๊ะตัวนี้นะครับถ้าใครรู้สึกว่ามันดีหรือแย่ไงเดี๋ยวก็คอมเมนต์กันบอกกันได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย